ไม่วันนี้คนเล่นเยอะจัง
วันนี้วันศุกร์บอกแล้ว วันนี้ไม่ทำงานแล้ว
คืนนี้ถึงตีสองนู่น
หิวข้าว
โอ้แอสเซนพอดีเลยคิวจอย
หิวข้าว เฮ้ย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  ล็อกเลย
ไลน์อัพ ปวดฉี่ว่ะเดี๋ยวมา
ปวดตด
ตดเลยไม่มีใครรู้
อยากอยากเห็นตดในคลิป
ไฮไลท์เหรอ
ตัดคลิปด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเก็บไว้ให้
อืม
ปู
เราไม่ใช่เธอเธอชอบเลอใส่หน้าคนอื่น
พูดไปเรื่อย
โกวาบี
เขาก็เป็นแก๊งแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแก๊ง
เปลี่ยนเป็นแกง
พี่เตยไม่ยอมเรากูเคยเสนอความคิดเห็นนี้แหละพี่เตยบอกว่ามันเสี่ยว
มันเบียว <laughs> แบบมีมีชื่อขึ้นต้นเนี่ย
มันดูแบบ เหมือนชื่อแบบไอ้นี่จริงนะเว้ยพวกเด็กอาสามเด็กเซนคาเบียนมันต้องแบบเป็นชื่อแก๊งมันก็ชื่อรุ่นอะ
เหมือนแก๊งอีบอสแต่ก่อน
เออไอบอลแก๊งอะไรนะ
จำชื่อแม่งไม่ได้
อ้าวทำไม line up เป็นผิดพลาดอ่ะเป็นเกินเหรอ โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เข้ามาแบบไม่สนใจเลยนะเราอะ
เขาแบบไม่สนใจที่เขายืนรับอยู่
โอ้ ย
อุ้ย เมื่อกี้โอเมนมันดูงงๆนิดนึงอะ
แหมมีแลกปืนเดี๋ยวเดี๋ยวไปตบเลย
หัวร้อนอะไร ไปบีดีกว่า
เอาบีเอาบีเอาบีเอาใหม่มี line up ทำแบบนี้ <laughs> สะดุ้ง กำลังเงยหน้าอยู่เลย ได้แล้ว line up สองตัวนะในนี้สองตัวสองตัวมีอีกตัว เอาไปแล้วเหรอ
ตรงนั้นหนึ่งครับพี่เต้ย
เออ
ไปสี่แล้วอะ
เอ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ bro เฮ้เฮ้เฮ้ ไปไหนอะ
โอ้
อายุ ว้า
อ้าว
ขำร้อยสี่ร้อยสี่ ตายแล้วมันหนีมันหลบอยู่เกอเข้าไปเลย
อย่าขี้กลัวเด้เอออย่าขี้ขลาดเด้
เข้าไปเลยร้อยสี่แล้วร้อยสี่แล้ว
มาปืนแพนปืนแพน
เออ
อ้าวละ
มันแบบมันมันไว้อะไรชีวิตแล้ว
<laughs> ยืนมอบ
มาเชลเดียวอุ้ยไม่เอาสไปซ์บอกแล้วให้เกอร์แพนตอนเนี้ย
ไม่เอา
ก็อย่าบ่นคนที่แพนดีตัวเองไม่เห็นจะเคยแพนเลยเอาไปเลย
เอ้ยมันเกินสี่ทุ่มแล้วอ่ะ
นี่ยังไม่หายคิดเจ้าคิดจะแคร์เราอีกอะเนี่ยเอาไป
เจ้าคิดเจ้าแขนรำคาญชอบ
ได้ยินเสียงวิ่งหนีกันเต็มเลย
ถ้าเขามาเขา ปกติเขาไปอยู่แล้วกูอะไม่ได้ไปกูไม่ไป
โอ้ยข้างหลังปิ่นโห ไม่หันวะ เอ้ยข้างหลังข้างหลังพี่แต่มันเข้ามาตัวในบี ในบี นั่นนั่นนั่นพี่อันนั้นพี่ตาล
อ้าว
แต่กูก็ว่ามึงยิงอะไรวะ
อยู่ตรงเรือ
มึงยิงรัวเลย
ขวามือน้องแปง
เอาละ
รอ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 
วางหลังอ่ะ เออ
เฮ้ย
nice
แล้วก็ซื้อแบบที่มีไมค์ด้วย
โลจิเทค
โอ้มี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 มิดหนึ่งครับ อยู่ในนู้นเลยครับ
ว้ายตายเลย ว้ายเสียวนะแต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสโมกปิด
ไม่เป็นไรอะไรวะเนี่ย ตายไปแล้ว อ่ะ ปืนไม่ดี
โอ้ยปืนโหดอันเนี้ย
เอาตอนซื้อบูลด็อกเหรอไม่ได้ซื้อสติงเกอร์เหรอ
โอ้ยิงไม่ได้เลย
ไม่ไงแล้ว
เออ สุดยอด ฮิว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 เออ
อยู่ในอยู่ในเนี้ยแหละเอป่ะ
อยู่ขวามือ
อยู่ขวามือ เฮ้ย
เออ
nice
ของแล้วปืน
เมื่อกี้คือเสียง
แวกแวกอะไรอยู่ในนี้เนี่ย
เสียงนก
บลายไม่สำเร็จ ระวังแล้วนะ มีอีกตัว
เราอันนี้ไปเอได้ปะ
ได้โรเทตได้ เอ้า เอ้า
โอ้ ร้อยสามแปดแล้วอะตาย
เอ้า ฮัลโหล อะไรเอ่ย
ฮ่า
ระเบิดเด้อ
เอ้ยก็เท่อยู่นะช็อตเมื่อกี้
มีอันติเข้าบีไหม
เธอย่อเธอย่อเธอย่อ
โคตรเท่เลยอะไรวะงง อยู่ก็เก่ง
ตาต้องกระโดดแล้วย่อ
<laughs> นี่ปิงนะ
อ๋อเหรอ
นี่ปิงสองร้อยนะทุกคน
ต้องชิดกำแพง
อ๋อมันย่อ
มันไม่มาปีแน่เลยมันรู้ว่าเธออยู่
เดี๋ยวไปสแกน
เอ
สแกนหลังเอให้
ดูซีรีส์เรื่องใหม่ที่ชื่อว่า Once in อะไรนะ Small Town <laughs> ไม่ซีรีส์ดีๆซีรีส์ดีๆเฮ้ยมันเป็นซีรีส์ของ
เอาอะไรอีกแล้วเอาอะไรอีกแล้วเนี่ย เอาอะไรอีกแล้วอ่า
Netflix เลยนะเว้ย
นี่อยู่นี่
แค้นสุดอะไรสุด
แก้เลย
เอ้ยภาษา เมินทองฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์
ตังจอ
<laughs>
เดี๋ยว
ทำไมแก่จังวะ
ตกใจ
เอ้ามีสเปกเตอร์ได้ไงวะเนี่ย
มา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 
นั่นนะ
ก็มาทำประตูเอง
อ่ะ
เออออสเตรเลียนี่คือกูขอบาย
เอ้าปิ่นก็ว่าทำไม
แม่งพูดอะไรกันวะ
ทำไมเงียบเงียบ
เอเหรอ
ไม่มันไม่ติดอะดิ
เอ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกตัวหนึ่งเอ้ยไม่โดน
ไม่ได้เปิดระเบิดสักทีแม่ง
เอ๊ะแวบแวบ เอ๊ะ เอ้ย เฮ้ยสวย เฮ้ย อยู่ๆก็วาร์ปเข้ามา โอเมนอยู่ข้างในละ
มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อ๋อไม่ออฟว่ะ
พอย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 
อะไรวะ
เซช
ให้น่า
ผมเปลี่ยนปืนก่อน
อันน่ะ
อุ้ย
อันน่ะ
นิดเดียว
โอ้ยตกใจ ไอ้สกาย
ง่อย
ระวังนะครับมันร้อยนัด
One enemy remaining.
ไอ้
สุดยอด
เก็บเข้ากล่องของขวัญเลย